จริงๆก็ต้องผอมกว่านี้อีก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 นิดนึงฮะก็ก็น่าจะมีเวลาอีกประมาณแบบเดือน ในการใช่ใช่ใช่
กิโลอะ
เอ่ออีกนิดเดียวครับก็ไม่ไม่ไม่มากเพราะว่ามันก็ต้องมีเขาเรียกมีมีซีนแบบมีมีซีนแก้ผ้านิดหน่อยใช่ใช่ก็ต้องก็ต้องนิดนึงใช่ตอนนี้ยัง fat เยอะอยู่ฮะต้องไปวิ่ง <laughs> เราเลือกงานจากอะไรหรือว่าเรามองหาบทแบบไหนแต่ผมว่ามันมาอาจจะตรงกันข้ามคือเราเราไม่รู้หรอกว่าเราอยากได้อะไรจนกระทั่งเราเห็นมันผมรู้สึกเป็นแบบนั้นเหมือนแบบเหมือนเหมือนพี่อาจจะนึกไม่ออกว่ากลางวันอยากกินอะไรจนกระทั่งไปเดิน food court แล้วเจอร้านนี้อะไรเงี้ยมันมันมันเป็นทรงๆนั้นนะฮะคือมันก็มี ตัวละครหรือบทที่เราอยากเล่นแต่ว่า มันก็เป็น เขาเรียกความคาดหวังนะฮะมันเป็นอุดมคติและความคาดหวังแต่ว่าเวลาเราเจอตัวละครที่มันใช่หรือบทที่มันใช่หรือโปรเจกต์ที่มันใช่อ่ะมันมันจะรู้สึกว่าเออมันอยากรับโดยที่เราไม่ไม่ได้เคยจินตนาการมาก่อนว่ามันจะมีสิ่งนี้อยู่ผมก็ ผมก็พยายามทำทุกงานให้มันให้มันดีแต่มันก็ไม่ได้เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่เคยง่ายเลยครับการการแสดงสำหรับผมไม่เคยไม่เคยง่ายเลยกดดันมากๆแล้วก็ ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับมันก็ แต่ว่ามันดันเป็นเป็นอาชีพที่ไม่ได้ขึ้นกับตัวเราขนาดนั้นแล้วก็บางครั้งเราก็ทำได้ดีไม่เท่าความคาดหวังของตัวเองเราตามความคาดหวังตัวเองไม่ทันก็พยายามครับก็ทำทำไงดีอ่ะพี่ให้กำลังใจผมได้ไหม ได้ไหมได้ไหมให้เลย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  <laughs> ขอบคุณมากครับผมก็ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับจริงๆผมทำพวก ผมทำละครเวทีอยู่บ้างแบบ live performance อะฮะ จริงๆก็เป็นศาสตร์ที่ชอบอยู่แล้วคือพอพอมันเป็นการแสดงผมรู้สึกว่าพอมันเป็น format ไหนมันโอเคหมดเลยจะละครจะเป็นละครช่องจะเป็นละครเวทีละครใบ้หรือว่าหรือว่าหนังภาพยนตร์หรือว่าอย่างอื่นได้หมดอะรู้สึกว่าก็พอมันเป็นการแสดงเราก็สนใจไปหมดเลยครับแต่ว่า มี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 แต่ผมแต่ผมก็อาจจะยังไม่เจอเขาเรียกอะไรโอกาสที่เหมาะสมขนาดนั้นในการกระโจนเข้าไปทำบางอย่างเขาบอกว่าเขาถามผมว่ารู้ตัวไหมว่าตัวเองตัวเองแบบ
หรอ เออแม่รู้ไหมสุดสุดเห็นไหมล่ะ
คือ ผมผมไม่ค่อยได้เล่น TikTok แล้วจะชอบมีเพื่อนที่บอกว่าเฮ้ยมึงกูเจอมึงตาม feed TikTok บ่อยมากก็แบบเออก็ไม่รู้กูไม่เล่นกูถือว่าโชคดีที่ที่ที่ไม่รับรู้สิ่งนี้
คิดอยากจะเล่นไหมฮะ
เคยนะ เคยคิดเพราะว่ารู้สึกว่า reaching มันดีอาจจะอาจจะเล่นเพื่อโปรโมทหนังเรื่องนี้ก็ได้
ปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ก็คือหนังหลายเรื่องของเราก็คือน่าสนใจหมดเลย
จริงเหรอครับใช่เหรอ
เออ
ปีที่ผ่านมาหมายถึงหมายถึงปีไหน เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องเยอะมาก
<laughs>
เอาไว้นุ่ม
วัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยหนุ่มได้ดูหรือยังฮะ
ดูแล้ว
เดี๋ยวจะลง Netflix วันที่ยี่สิบนี้นะครับฝากทุกคนติดตามด้วยยี่สิบ
เป็นไงบ้างคะกับเจ้าพ่อหนังโรงหนังภาพยนตร์
เออก็หนังโรง
อย่าเรียกอย่าเรียกว่าเจ้าพ่อเดี๋ยวกลัวเออน่าจะก็มาเขาเรียกอะไรฮะก็ จริงๆผมผมทำงานปีละไม่เยอะนะครับปีละน้อยชิ้นแต่ว่ามันบางบางครั้งมันดันมา on ช่วงเดียวกันเฉยๆมันก็เลยแบบติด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  แต่ว่าปกติก็ถ้าไม่มีอะไรทำก็ก็ก็อยู่บ้านครับไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าแบบออกกองทุกวันขนาดนั้น
แล้วเรื่องเรื่องบทอะไรที่เอมรู้สึกว่ามันอยากรับอยากที่จะรับเรารับน้อยชิ้นใช่ไหมแล้วเรื่องมันท้าทายยังไง
ใช่ ผมผมว่าวผมผมว่าเวลาเวลาเจอคำถามแบบเนี้ยมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเลือกงานจากอะไรหรือว่าเรามองหาบทแบบไหนแต่ผมว่ามันมันอาจจะตรงกันข้ามคือเราเราไม่รู้หรอกว่าเราอยากได้อะไรจนกระทั่งเราเห็นมันผมรู้สึกเป็นแบบนั้นเหมือนแบบเหมือนเหมือนพี่อาจจะนึกไม่ออกว่ากลางวันอยากกินอะไรจนกระทั่งไปเดิน food court แล้วเจอร้านนี้อะไรเงี้ยมันมันมันเป็นทรงๆนั้นนะครับคือมันก็มีอ่าตัวละครหรือบทที่เราอยากเล่นแต่ว่า มันก็เป็น เขาเรียกความคาดหวังอะฮะมันเป็นอุดมคติและความคาดหวังแต่ว่าเวลาเราเจอตัวละครที่มันใช่หรือบทที่มันใช่หรือโปรเจกต์ที่มันใช่อะมันมันจะรู้สึกว่าเออมันอยากรับโดยที่เราไม่ไม่ได้เคยจินตนาการมาก่อนว่ามันจะมีสิ่งนี้อยู่อะมัน Delivery Man เป็นแบบนั้นเป็นแบบเราเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเจอทีมทีมนี้ฮะแล้วพอเราเจอเขาเราได้อ่านบทแล้วก็ได้อ่านทุกอย่างมันรู้สึกว่าเออมันมันน่าสนใจอืม
เอมขึ้นแท่นการเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่แฟนๆหลายคน ชอบ
ชื่นชมด้วย
รู้สึกไงบ้างกับการตอบรับ
จริงเปล่าจริงเปล่าขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
จริงจริง อ่ะ เอมเนี่ยเหมือนเป็นเอมนี่คือแบบถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็คือเอมเหมือนพี่นันดาใน
ใช่เหรอครับ
ดีมากๆเออ
อยากเหมือนด้านความหล่อมากกว่าไม่ได้ไม่ได้แล้วสายไปแล้วก็ก็ขอบขอบคุณมากๆครับผมคือ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ ผมก็พยายามทำทุกงานให้มันให้มันดีแต่มันก็ไม่ได้เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่เคยง่ายเลยครับการการแสดงสำหรับผมไม่เคยไม่เคยง่ายเลยกดดันมากๆแล้วก็ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับมันก็ แต่ว่ามันดันเป็นเป็นอาชีพที่ไม่ได้ขึ้นกับตัวเราขนาดนั้นแล้วก็บางครั้งเราก็ทำได้ดีไม่เท่าความคาดหวังของตัวเองเราตามความคาดหวังตัวเองไม่ทันก็พยายามครับก็ทำทำไงดีอ่ะพี่ให้กำลังใจผมได้ไหมอะ
เออ ได้สิ
ได้ไหมได้ไหมให้เลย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 
เออ เออ
<chuckles> ขอบคุณมากครับผมก็ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับอืม
เออแต่อย่างแต่ละเรื่องที่เอมรับก็คืออย่างเรื่องนี้ต้องปรับลุคต้องอะไรยังไงเยอะ
มีครับก็มีก็ก็ก็ต้องจริงๆก็ต้องผอมกว่านี้อีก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 นิดนึงฮะก็ก็น่าจะมีเวลาอีกประมาณแบบเดือน
เพื่อลดน้ำหนัก
ในการใช่ใช่ใช่
กี่สักกี่โลอะที่คุย
เอ่ออีกนิดเดียวครับก็ไม่ไม่ไม่มากเพราะว่ามันก็ต้องมีเขาเรียกมีมีซีนแบบมีมีซีนแก้ผ้านิดหน่อยใช่ใช่ก็ต้องก็ต้องนิดนึงใช่ตอนนี้ยัง fat เยอะอยู่ฮะต้องไปวิ่ง <chuckles>
เพราะว่าทุกเรื่องจะเห็นแบบ
อืม
อีกหนึ่งบทบาทที่แบบโหดอ่ะ
อืม
ที่
อันนี้อันผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ได้โหดในแง่ของการโหดแบบ visual ขนาดนั้นฮะแต่มันจะเป็นโหดในแง่อื่นแทนมันจะมีความท้าทายในอย่างอื่นซึ่งซึ่งซึ่งของจูเน่ก็โหดมากของพี่จ่อยก็โหดมากๆผมว่าผมอะในเรื่องนี้ผมกลางๆประมาณอุ้ย spoil ป่ะวะ ไม่หรอกมั้งไม่หรอกมั้งแต่ว่าในในถ้าให้คะแนนความโหดหรือว่าความ
เราน้อยกว่าคนอื่น
ความเดือดหรือความสุดขั้วของบทบาทผมว่า ผมว่าสองคนเนี้ย เยอะกว่า เยอะกว่า ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้พีคขนาดเท่าสองคนนี้ในบท
อืม
แต่ต้องรอดูว่าจะยังไงต้องรอดู
อย่างซีนอารมณ์ล่ะเพราะว่าทุกเรื่องเวลาพี่เอ็มเล่นมาซีนอารมณ์จะเดือดมาก
ก็พยายามจะหาอะไรหาหาอะไรใหม่ๆเล่นเรื่อยๆฮะ
เออ
ก็ถ้าเกิดมันไปในรสชาติแบบเดิม ผมอาจจะไม่ไม่ได้สนใจถ้ารสชาติใหม่ ก็หวังว่าเรื่องนี้มันจะได้เจอรสชาติใหม่ในร่างกายตัวเอง ก็ต้องลองดูว่าจะเป็นยังไง พี่ชื่อพี่อะไรครับ พี่พี่ชื่อพี่นะ
คอปเตอร์ค่ะ
พี่คอปพี่ท็อปพี่คอปเตอร์เป็นนักแสดงใช่ป่ะเคยแสดงฮะ
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
จริงเหรอ ไม่แล้วเคยเคยทำงานแสดงหรือว่าเคยแบบ
ไม่เคยไม่เคย
ละครเวทีคณะเรื่องนู่นนี่ไม่เคยเออเห็นไหมเรารู้ว่าดูเป็น
อ๋อมีมีมี ทำไมอ่ะ
สายตาอยู่เหมือนนักแสดง
เอออย่าเล่นนะคะ
อะอย่าง
เออนั่นแหละเวลาเวลาอยู่ไปเจอรสชาติใหม่ๆของของในร่างกายตัวเองมันมันฟินอ่ะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้งก็ก็หวังว่ามันจะเกิดขึ้นในเรื่องนี้คิดว่า
อืม
อะอย่างการเข้าถึงอารมณ์ของเอมมันลึกขนาดว่ามันติดเข้ามาในตัวตนชีวิต
อืม ไม่เลยครับไม่ไม่ไม่ผม
เราดึงตัวเองออกมายังไง
ผมผมไม่เคยผมไม่เคยอยู่กับตัวละครตอนกลับบ้าน ผมรู้สึกว่าผมอยากแยกว่านี่คืองานและนี่คือชีวิตส่วนตัว คือเราไม่อยากอยู่ในตัวละครเนี้ยตอนแบบเอากลับมากลับบ้านมากินข้าวก็เป็นตัวละครอาบน้ำเป็นตัวละครผมผมอยู่อย่างนั้นไม่ได้ ผมอยากกลับ
แสดงว่าเราสวิตช์ได้
ซึ่งก็เราควรไม่ใช่ควรผมรู้สึกว่าผมอยากทำให้อย่างนั้นให้ได้ ซึ่งผมก็ทำผมก็ไม่เคยมีปัญหาด้านการแบบจมดิ่งแล้วเอาไม่ออกครับคือเรารู้สึกว่าเราอยากมีชีวิตส่วนตัว เวลาคัดเราอยากเป็นตัวเองเราอยากเป็นตัวละครแค่ตอนแบบแค่ตอนทำงานเฉยๆอืม
แล้วซีนซีนอารมณ์มันเข้าถึงยากไหมเพราะว่าแบบเรา
อารมณ์ไหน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 โกรธโกรธเศร้าเหงาซึ้งอยาก
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เวลาเล่นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันเข้าถึงมันเข้าถึงบทบาทยากไหมว่าอย่างที่เราบอกว่าเราออกง่ายไม่ได้เอาแบบ
<laughs> ชอบพี่คอปเตอร์ อ่า คือคือถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เราก็ก็ตามปกติครับถ้ามันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คือถ้าตัวละครกับเรามันระยะห่างมันเยอะมันก็จะยากแต่ถ้าเกิดตัวละครเราเนี่ยครับเวิร์กช็อปหรือว่าการเตรียมตัวมันคือการย่นระยะห่างระหว่างเรากับตัวละครเข้าด้วยกันแล้วแล้วถ้าเกิดมันยิ่งใกล้กันมากมันก็จะยิ่งไม่ว่าจะเป็นซีนอารมณ์แบบไหนครับหรือว่าซีนเฉยๆหรือว่าแค่นั่งมองเมฆหรือนั่งกินข้าวครับผมรู้สึกว่ามันก็จะง่ายขึ้นถ้าเกิดเราระยะห่างระหว่างเราตัวละครมีไม่เยอะ
อืม
อ่าซึ่งเนี่ยครับช่วงเวลาการเตรียมตัวมันคือการย่นระยะเหล่านี้ให้มันใกล้ลง
อืม
ก็ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ใกล้หรือยัง <laughs> แต่ใกล้ถ่ายแล้วแต่ใกล้ถ่ายแล้ว
อย่างอย่างอย่างตัวพี่เอมเองเนี่ยก็คือตั้งใจจะลุยแบบจอเงินตลอดเลย
งานหนัง
เอองานหนังอย่างเดียวเลยใช่ไหมแบบอยากแบบ
เออผมก็มีซีรีส์ที่ที่ผ่านมาก็มีการุณยฆาตนะไม่ได้ดูดิ
อ่า
ไม่ได้ดูดิ
ไม่หมายถึงว่าพวกละครอะไร
ไม่ได้เข้าชิงนาตาล่าเสียใจมาก
เออ
พูดเล่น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 ทำไมบอกยังไงนะฮะ
อย่างอย่างแบบละครอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากจะลองบ้างไหม
อยากนะครับ ผมรู้สึกว่าผมจริง ๆ ผมทำพวก ผมทำละครเวทีอยู่บ้างแบบ live performance อะฮะ จริง ๆ ก็เป็นศาสตร์ที่ชอบอยู่แล้ว คือพอพอมันเป็นการแสดงผมรู้สึกว่าพอมันเป็น format ไหนมันโอเคหมดเลย จะละครจะเป็นละครช่อง จะเป็นละครเวที ละครใบ้ หรือว่าหรือว่าหนังภาพยนตร์หรือว่าอย่างอื่นได้หมดอะรู้สึกว่ามันก็พอมันเป็นการแสดงเราก็สนใจไปหมดเลยครับ แต่ว่ามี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 แต่ผมแต่ผมก็อาจจะยังไม่เจอเขาเรียกอะไรโอกาสที่เหมาะสมขนาดนั้นในการกระโจนเข้าไปทำบางอย่าง แต่ผมพยายามทำพวกละครเวทีอะปีละปีละสักครั้งหรือว่าสองปีปีเว้นปีอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็นเป็นศาสตร์ที่ happy มากละครเวที เหมือนเราเล่นไปแล้วแล้วผู้ชมอยู่ข้างหน้าเลย แล้วเขา react กลับมาเลยอย่างเงี้ยมัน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 สดมากๆ มัน happy ใช่เนี่ยใช่ไหมคุณคอปเตอร์เขา
ได้ลอง
get อ่า
ใช่เขาสนใจเขาสนใจมากตอนเนี้ยเขาสนใจเอมนะ
ไม่ไม่ ตอนนี้เป็นนักข่าวไงบทบาทนักข่าว
จริงเหรอ <laughs>
เขาสนใจเอมมาก
อืมอืม
แซวหน่อยว่าแบบคือทุกเรื่องที่เอมเล่นหลายคนก็คาดหวังกับตัวละครที่เอมเล่น
เนี่ยมันเนี่ยมัน
เออเพราะว่าแบบเขาจะมองว่าถ้าเอมเล่นเรื่องไหนอ่ะ
มัน
มันต้องมีความ
มันจะต้องไม่ plain ละ
ไม่หรอกเรื่องนี้เป็น plain เรื่องนี้เป็น plain เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องนี้เป็น plain เรื่องนี้เป็น plain
เราถ่อมตัวหรือเปล่า
เราก็ก็พยายามทำทุกงานให้ดีครับ ก็แต่ว่าก็มันก็มันก็ไม่ได้ ผมก็ตื่นเต้นนะผมยังผมยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่ายังยังไม่เปิดกล้องเลย
อืม
อืมแต่เดี๋ยวเปิดกล้องก็จะเจอแบบนึงระหว่างถ่ายก็เจอแบบนึงตอนโพสต์ดูหนังก็เจอแบบนึงก็แบบอยากอยากมาคุยกับทุกคนอีกทีตอนหนังจบแล้วเราได้ดูแล้ว จะได้จะได้ขายได้อย่างเต็มปากตอนนี้ยังไม่กล้าขายเพราะว่าสินค้ายังไม่ผลิตเลยอะไรเงี้ยอืม
ก็เรียกว่าผลงานเราเป็นที่ประจักษ์เสน่ห์ในการแสดงมันออกมาจนทำให้แฟนๆชื่นชอบว่าเราก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ฮอต
โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณหวังว่า
กลายเป็นหนุ่มในฝันของใครๆหลายๆคน
แปลว่าอะไรอ่ะ
แฟมบอยแมททีเรียล
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เหมือนจะถามเรื่องการแสดงแล้วกลายเป็นหนุ่มในฝันของด้วยโอเค
เอาก็เสน่ห์ของการ
เดี๋ยวให้มันเข้าไงให้มัน
อ่าอ่าโอเคโอเค
แสดงเออมันทำให้เราอยากรู้ตัวตน
แล้วผมเป็นหนุ่มในฝันของพี่เปล่า
เอ้ยจีบเลยตรงนี้
เออหลายๆคน
ไม่เราถ้านักข่าวทำให้เราเขินเราต้องเราเราต้องทำให้เขาเขินกลับอ่าอ่า
เออ
นึกออกไหมสู้สู้เลย
อ๋อแสดงเมื่อกี้เขินเหรอเมื่อกี้ถามแล้ว
อ่ะรู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ความหล่อมันโดนใจสาว
เสน่ห์ทางการแสดงเสน่ห์ทางการแสดงของเอมมันทำให้หลายๆคนอยากรู้จักตัว
คำถามคืออะไรนะคำ
เออไปไปชอบ
ตนของเรา
ก็ก็ก็ขอบคุณครับก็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 เอ่อก็เขาเรียกอะไรก็วัยหนุ่มเข้ายี่สิบนี้นะครับฝากติดตามด้วยอ่าก็ขอบคุณมาก
บทบาทในการเป็นเลขาสมาคม
อ่าครับผม
จะยังไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆกิจกรรมของสมาคมนักแสดงก็มีทั้งปีนะฮะสามารถติดตามข่าวสารได้ตามได้ตาม Facebook ของโทซ่าหรือว่า ไอ จี ก็มีซึ่งถ้ามีอะไรผมจะรีบอัปเดตแต่ว่าตอนตอนเนี้ยตอนนี้ก็ยังประชุมกันอยู่ฮะยังมีหลายๆหลายๆสิ่งที่ที่เราเตรียมตัวจะทำในปีนี้ประมาณ สาม สี่ ห้า อย่างก็ฝากติดตามกันด้วยน่าตื่นเต้นทุกอัน
กด
มานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันเกิด
อันอันนั้นอันนั้นก็อันนั้นเป็นเป็นเป็นขาหนึ่งครับผมการการทำ monologue เนอะก็คือการคล้ายๆกับ actors on actors ครับคือการนักแสดงมานั่งคุยกัน หรือว่าการการแลกเปลี่ยนทัศนะระหว่างนักแสดงข้ามข้ามสายหน่อย หรือว่าคนที่อ่าเขาอาจจะเป็นนักแสดงที่อยู่ในข้ามข้ามวอร์ดในวงการมานานหรือนักแสดงรุ่นใหม่ครับคือการแลกเปลี่ยนทัศนะกันระหว่างนักแสดงผมรู้สึกว่ามันทำให้เราหรือ นักแสดงด้วยกันเองหรือว่าคนดูอ่ะได้เข้าใจมุมมองคนทำงานในอุตสาหกรรมมากขึ้นที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่นักแสดงอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นในกองถ่ายหรือว่า หรือว่าตำแหน่งที่คือเป็นกองถ่ายครับหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมบันเทิงอ่ะ คนเขาจะคนทั่วไปเขาอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีชีวิตกันแบบไหนหรือว่าเรามีธรรมชาติการทำงานแบบไหนซึ่งไออ่า monologue ของโทซ่าเนี่ยก็จะช่วยตรงนั้น สิ่งหนึ่งที่ที่สมาคมอยากให้เกิดขึ้นก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอาชีพของของ ไม่ใช่นักแสดงอาชีพของอุตสาหกรรมภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพเคลื่อนไหวในไทยใช่มันก็เป็นเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันยาวๆอืม
ทิศทางสำหรับเอมพอได้เข้ามาทำอยากให้ในอนาคตมันมันเกิดอะไรขึ้นในวงการ
จริงๆอ่า นอกจากเรื่องการยกระดับคุณภาพการแสดงครับมันผมผมรู้สึกว่าอ่าอาชีพนักแสดงจริงๆแล้วมันมันมีมันมีสิ่งที่ต้องเผชิญหลายอย่างมากๆผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นนักแสดงที่ทำแค่การแสดงอย่างเดียวแล้วอยู่ได้ถ้าถ้าถ้าคำว่าวิชาชีพมันหมายถึงการการทำสิ่งเนี้ยแล้วเลี้ยงชีพได้อะ นักแสดงหรือว่าหรือว่าคนทำหนังมันอาจจะไม่เคยเป็นอาชีพก็ได้เพราะว่าเราเรายังต้อง struggle กับหลายอย่างมากๆเรายังต้อง ต้องมี job เสริมแบบ สามสิบสี่สิบ job เลยครับคือเราหรือว่าคุณคอปเตอร์เองก็ไม่น่าทำแค่นักข่าวอย่างเดียวคงมีงานอื่นหลายอย่างคือคือเราเราอยากทำเราอยากจริงไหมเนี่ย
อย่าไปพูดไปเรื่อย
คุณเป็นนักร้องเสียงดี
ไม่จริงไม่จริง
เราเราไม่เคยเราอยากทำให้นักแสดงเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ที่เราสามารถหาเลี้ยงชีพของ
อืม
นักแสดงคนนั้นได้โดยสมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีมันมันมันมีหลายเรื่องที่ต้องเผชิญมากๆครับมีก็ เราอยากผมอยากให้ติดตามในเพจโทซ่ามากกว่าเขาจะครบถ้วนสมบูรณ์มากกว่าแล้วก็จริงๆก็อยากคุยประเด็นนี้ต่อแต่มันยาวและต้องและต้องพูดอย่างครบครันและระมัดระวังด้วย
อืม
อืม
กดดันไหมพอเราได้รับตำแหน่งอะไรอย่างนี้มา
ผมว่าตำแหน่งมันไม่ใช่เรื่องไม่มันคือการมีตำแหน่งเนี่ยมัน มันเป็นแค่การทำให้ จดทะเบียนสมาคมได้เท่านั้นเองครับใครใครจะอยู่เป็นอะไรไม่ไม่สำคัญเลยแต่ว่ามันแค่มันแค่เป็นเหตุผลในเชิงเอกสารมากกว่าสุดท้ายทุกคนก็ก็ทำงานด้วยกัน
อืม ระดมความคิดด้วยกัน
ทุกคนก็ ทุกคนก็ทำหลายตำแหน่งนะฮะครับ
แล้วบทบาทของเอมล่ะคะในในตำแหน่งเนี้ยเราต้องมีหน้าที่อะไร
จริงๆผมก็ พยายาม คือคือรู้สึกว่าทุกคนเป็นกรรมการนะครับคือทุกคนก็ทุกคนก็เหมือนอาจจะใช้คำว่า brainstorm ก็ได้ครับในการที่จะทุกทุกสิ่งอ่ะมันมาจากไอเดียของทุกคนแล้วก็ช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นไม่ได้มีไม่ได้มีบทบาทอะไรที่มันชัดเจนมากนะครับอาจจะชงกาแฟให้นายกนะฮะ หรือว่าสั่งคอยสั่งกาแฟให้ให้ไอ้นายกอันนี้มีมีความมีความเกิดขึ้นบ่อยหน่อยทรงๆนั้น พูดเล่นนะครับพูดเล่น
อ่ะคำถามสุดท้ายรู้ตัวไหมคะว่าตัวเอง
เอายังกลับมาที่คำถามเดิม
ไม่รู้ครับคือ ผมผมไม่เล่น TikTok แต่ว่าเพื่อนจะชอบนี่ไงเขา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 มาเท้าเอวรอผมแล้วว่าพูดอะไรนักหนา ก็
ขอฟังด้วย
เขาบอกว่าเขาถามผมว่ารู้ตัวไหมว่าตัวเองตัวเองแบบ
หรอ
เออแม่รู้ไหมสุดสุดเห็นไหมล่ะ
คือ
confirm
ผมผมไม่ค่อยได้เล่น TikTok แล้วจะชอบมีเพื่อนที่บอกว่าเฮ้ยมึงกูเจอมึงตาม feed TikTok บ่อยมากก็แบบเออก็ไม่รู้กูไม่เล่นกูถือว่าโชคดีที่ที่ที่ไม่รับรู้สิ่งนี้
คิดอยากจะเล่นไหมฮะ
เคยนะ เคยคิดเพราะว่ารู้สึกว่า reaching มันดีอาจจะอาจจะเล่นเพื่อโปรโมทหนังเรื่องนี้ก็ได้
ให้จูเน่สอนเต้น
มา
เอามาว่าไหน
มา transition เข้ามาเลย transition เข้ามาผมจะไป
เออดีดีดี
แยกแยก
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ